สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
หนูปั้นเสียคารวะท่านตา ท่านยาย เรื่องที่เกิดขึ้นในจวนเมื่อไม่นานมานี้ ผู้ได้เขียนจดหมายรายงานให้ข้าทราบแล้ว เด็กคนนี้เพราะรูปลักษณ์ธรรมดา และไม่มีอะไรน่าสงสัย ได้เรียนจิตวิทยาอย่างนั้นเหรอ วันนี้ป้านเซี่ยโตเป็นสาวแล้ว ต่อไปก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว เจ้าต้องรู้จักความ อย่าสร้างปัญหาให้แม่เจ้า ท่านตาวางใจเถอะ ป้านเซี่ยจะไม่สร้างปัญหาให้ท่านแม่อีกแล้ว เพราะฉันจะฉีกหน้ากากจอมปลอมของนาง และทำลายชื่อเสียงของนาง องค์ชายฮ่องต้วนเสด็จ มันถูกเผยแพร่ทั่วเมืองหลวงแล้ว เจ้ากับจิงไต้ถูกพวกอันธพาลลักพาตัวไปพร้อมกัน อ้องต้วนปราบพวกอันธพาลและช่วยจิงไต้ไว้ แต่ไม่ได้สนใจเจ้า ที่แท้ก็เป็นเรื่องนี้นี่เอง จะช่วยหรือไม่ช่วยก็ขึ้นอยู่กับเขาแล้ว ข้าพูดอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์ ก่อนหน้านี้ข้าคิดจะหยิบยืมอำนาจของอองตวนมาแก้แค้นจริงๆ แต่คืนนั้นที่ม่อเป่ยบังคับให้เขาเลือก ข้าก็ล้มเลิกความคิดนั้น จะเป็นไปได้ยังไง ฮ่องต้วนน่ะ เป็นว่าที่สามีของเจ้า ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลหรือด้วยความรัก ก็ควรช่วยเจ้าไว้ ทำไมนายถึงได้ทิ้งเจ้าไปอย่างไม่สนใจเจ้าด้วย เจ้าเต็มใจเป็นเช่นนี้เหรอ ไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจ ยิ่งไปกว่านั้น สาวๆอย่างพวกเราเกิดมาเพื่อแต่งงานเท่านั้นเหรอ อืมคำพูดเนี้ยแทงใจข้าจริงๆ หาคนเข้าใจกันยาก ขอแสดงความยินดี ถึงวัยปากปีนของเจ้าด้วยนะคู่หมั้น ขอบพระทัยท่านอ๋อง ออกไปไกลๆอย่ามาที่ข้างๆสองคนนี้รังเกียจที่จะมาเสแสร้งต่ออีก ท่านอ๋องข้างนอกอากาศร้อนเชิญเข้าไปดื่มชาก่อนไปค่ะ ขอบคุณคุณหนูสี อืม แบบนี้ไม่ดีมั้ง น้องสาว นาง ผู้หญิงคนนั้นคงไม่ได้หึงหรอกใช่ปะ ไม่ไดีมองกันเลยสักนิด ข้าจะปนเปื้อกับใครก็ไม่ใช่เรื่องของเขา เมื่อก่อนได้ยินมาว่าคุณหนูสีของตระกูลเย่านั้นสวยและจิตใจดี ไม่คิดเลยว่าจะหน้าด้านเช่นนี้ กับน้องเขยของตัวเองทำเป็นเช่นนี้ ไม่รู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมบ้างหรือไง อ้องตัวก็ยังคงทำตัวเหมือนเดิม ลูกชายมีฐานะทางสายเลือดนะหลงกุ้ยเฟยเป็นคนมีอำนาจ ฮองเฮาเองก็ต้องเคารพนับถือบ้าง ชิงใต้จะก็เริ่มพิธีแล้ว รีบไปพาท่านใหญ่เข้าไปเดี๋ยวเข้า เออไปค่ะ นี่มันทำตัวเป็นอะไรกัน ชิงใต้ไม่รู้จักกฎระเบียบเสียจริง ปานเสียพิธีกำลังจะเริ่มขึ้น พวกเราก็ไปกันเถอะ ไปค่ะท่านพ่อ ตัวเอกและตัวประกอบทั้งหลายมาพร้อมกันแล้ว เกมสนุกสนุกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว เอ้ย คันจัง คันมากเลย คงไม่ได้เป็นอะไรนะ เอ๊ะ คงไม่ได้เป็นเชื้อแล้วนะ ลูกเป็นอะไรไป นั่นแม่ วันนี้ลูกไม่ได้ใช้ครีมทาหน้าที่ท่านแม่ให้มา ทำไมถึงได้หน้าคันแปลกๆเช่นนี้เจ้าคะ แย่แล้ว